หินงอกใหม่ในรอบหลายสิบปีจนปากถ้ำปัจจุบันแคบลง ไม่ไกลจากปากถ้ำที่สร้างพระนอนปิดทับไว้ เพื่อซ่อนเก็บสมบัติมีค่าของนางเลือดขาวที่นำมากับขบวนช้าง 60 เชือก เตรียมถวายเป็นพุทธบูชา คราวสร้างพระบรมธาตุเมืองนครศรีธรรมราช แต่ยังไปไม่ทันถึงก็ทราบข่าวว่าสร้างเสร็จก่อน จึงแวะพักและแบ่งสมบัติไว้ณถ้ำแห่งนี้ เป็นเรื่องราวที่ไม่จางจากวัดถ้ำพระพุทธกับผู้คนเมืองตรังโดยมีพระพุทธรูปทรงเสิร์ชมโนรา รวมถึงรูปนางเลือดขาวหน้าถ้ำ เป็นสัญลักษณ์ความเชื่อและตำนานการเดินทาง การศึกษาทางโบราณคดีพบว่ามีโบราณวัตถุหลายสมัย หากที่เก่าแก่ที่สุดอายุไม่น้อยกว่าพันปี แทนร่องรอยของศาสนาและห้วงเวลาการสืบทอดที่ปรากฏณดินแดนนี้
ตามโบราณที่เล่ากันนางประวัติของนางเลือดขาวก็มันก็มีอยู่สองนางเลือดขาวใช่ไหมพระนางเลือดขาวของนคร กับนางเลือดขาวของพัทลุง แต่ที่มาสร้างพระบรรทมไว้ที่นี้เป็นนางเลือดขาวของเจ้าเมืองพัทลุง
พุทธศาสนาที่เจริญรุ่งเรือง นะในสุโขทัยมีผลจากการที่ทางศรีธรรมราชมหานครขึ้นไปช่วยและกำลังสำคัญนั้นก็คือพระนางเลือดขาวนะแล้วพระนางก็สร้างวัดไว้ทั่วที่ภูเก็ตก็วัดพระนางสร้างที่ตรังก็วัดพระพุทธสิหิงค์ที่สงขลานี่ก็มี วัดพระสิงห์ตรงนี้นะมีแล้ววัดนางเล่าตรงนี้ก็มีนะครับก่อนถึงระโนดนะครับที่นครศรีธรรมราชก็มีวัดเจ้าแม่เลือดขาว วัดใต้ล่าวัดพระบรมธาตุแต่ว่าในท่าศาลาใน ขนอมสีชนยังมีวัดที่พระนางสร้างไว้อีกมากซึ่งก็ต้องสืบเสาะกันต่อไปแต่มีหลักฐานทางโบราณคดีให้พิสูจน์ได้เพราะพระนางเลือดขาวนี่คือสุดยอดแห่งสตรีนะครับของไทยภาคใต้
เรื่องของสตรีนางหนึ่งนะคะที่ปรากฏชื่ออยู่ในตำนานหลายจังหวัดภาคใต้นะคะและถ้าจะเรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวเลยค่ะที่ถูกกล่าวถึงในด้านการสืบทอดพระศาสนาก็คือพระนางเลือดขาวค่ะในชื่อเดียวกันนะคะอาจจะมีรายละเอียดของเรื่องเล่าที่แตกต่างกันในแต่ละแห่งอย่างที่ตรังค่ะส่วนหนึ่งก็จะเล่าผ่านตำนานนางเลือดขาวเมืองพัทลุงค่ะ ตำนานนางเลือดขาวแต่ละแห่งเล่าคล้ายกันว่าเป็นผู้สร้างวัดตามเส้นทางคาบสมุทรภาคใต้หรือดินแดนลุ่มทะเลสาบสงขลาซึ่งวัดภูเขาทองเป็นอีกแห่งที่ผูกพันกับตำนานนางเลือดขาว หากเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเมืองตรังถอดความจากเพลาหรือสมุดไทยหรือทางใต้เรียกบุตร เพราะว่าต้นฉบับของวัดเขียนบางแก้วพัทลุงเป็นฉบับเดียวที่เขียนถึงนางเลือดขาวกับพระกุมารสามี เล่าว่าเลียบแผ่นดินณเขาตรัง7วันก็ตกแต่งพระพุทธรูปส่วนท้ายข้อความเขียนว่าเดือน6แรม5ค่ำไซนางแลเจ้าพระยากรีธาพลหลบมายังสทังบางแก้วเล่าและกุมารก็เลียบดินดูจะสร้างเมืองก็มาถึงแขวงเมืองนครศรีธรรมราชและก็สร้างพระพุทธรูปเป็นหลายตำบลซึ่งเนื้อหาที่ตรงกับพงศาวดารเมืองพัทลุงคือการสร้างวัดพระศรีสรรเพชญพุทธสิหิงค์เชื่อกันว่าอัญเชิญมาจากศรีลังกากระทั่งสูญไปเมื่อปี 2526 โดยเนื้อความนี้ย้อนให้เห็นเส้นทางอุปถัมภ์พระศาสนาของนางเลือดขาวจากพัทลุงถึงตรังไปยังศรีลังกาก่อนจะกลับมาสร้างวัดว่าอาจเริ่มที่ท่าปากน้ำตรัง
วัดพระพุทธสิหิงค์นี่ว่าปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่อำเภอนายงแล้วก็สถานที่ตั้งนี่แขกับ คลองนางน้อยคลองนางน้อยเนี่ยมีตอนคลองมาจากเขาบรรทัดแล้วก็ไล่ผ่านอำเภอนายงเนี่ยลงไปออกปากน้ำที่ท่าจีน ท่าจีนนี่ก็คือมีไปพบกับแม่น้ำตรัง เราคิดว่าเส้นทางเดินของนางเลือดขาวนะคะจากบางแก้วพัทลุงกันถ้ามาตรังเนี่ยต้องข้ามช่องเขา
เส้นทางตรงนี้ ถูกเรียกว่าช่องไม้ไผ่ แม้แต่พระที่จะธุดงค์ไปพัทลุง ก็เป็นที่รู้กันว่าจะต้องเดินธุดงค์ผ่านช่องไม้ไผ่นี้ท่านเจ้าวาดก็เคยเดินธุดงค์ผ่านเส้นทางนี้แล้ว แต่โบราณชาวพัทลุงจะมาค้าขายทางนี้ หรือชาวตรังจะไปค้าขายที่พัทลุงก็ล้วนแล้วแต่เดินทางผ่านช่องไม้ไผ่ตรงนี้ เป็นเส้นทางที่รับรู้กันว่าตัดลัดสั้นที่สุด แล้วก็ไม่มีอันตรายจากสัตว์ป่าอะไรต่างๆมากมายนัก
หลักฐานการกัลปนาวัดเขียนบางแก้วกล่าวถึงพระยากุมารและนางเลือดขาวว่าเป็นผู้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากศรีลังกามาบรรจุในพระมหาธาตุเจดีย์ของวัดซึ่งในอดีตทุกวันแรม1ค่ำเดือน6มีงานประชันมโนราเพื่อสมโภชประจำปีแสดงความสำคัญของวัดและตำนานที่เป็นร่องรอยของการสืบทอดพระพุทธศาสนาเถรวาทแบบลังกาวงในคาบสมุทรภาคใต้ น้ำอ้อยจำจิต ThaiPBS รายงาน